我在重庆。
นี่คือเมืองฉงชิ่งครับ มหานครสุดมหัศจรรย์เหนือจินตนาการ หนึ่งในเมืองที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่รวดเร็วที่สุดแห่งหนึ่งของจีน เมืองที่มีรถไฟวิ่งทะลุตึก และเป็นเมืองต้นกำเนิดหมาล่าหม้อไฟแสนอร่อย เมืองที่อาคารบ้านเรือนต่างๆ ถูกออกแบบให้สอดรับกับสภาพทางภูมิศาสตร์ที่เป็นหุบเขาได้อย่างเหลือเชื่อ จนมีคำกล่าวว่าเป็นเมือง 8 มิติ 1 ใน 4 ของมหานครจีน ที่มีการบริหารการจัดการโดยขึ้นตรงกับรัฐบาลกลางของจีน พาทุกคนไปรู้จักกับเมืองนี้ครับ ฉงชิ่ง Vlog
สวัสดีเช้านี้ที่ฉงชิ่งครับ เรากำลังจะเดินไปที่อะไรนะ
北仓ลองพูดสิ北仓
โอ้พูดยากเบชัง
仓
ซัง
仓น้องดิมลองพูดหน่อย 北仓
ลองดิมลองดิ
ช่าง
仓
ใช่ไหม
<laughs> 北仓
ช่าง
ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ
ได้
ทริปนี้มาถึงแต่เช้านะครับ ร่างกายก็ส่งสัญญาณบอกแล้วนะฮะว่าต้องการคาเฟอีนโดยด่วนนะครับ เราอยู่ที่Beicang Creative Street นะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความเป็น street art นะครับ ในอดีตที่นี่นั้นเคยเป็นโกดังของโรงงานสิ่งทอที่มีชื่อว่าเจียงเป่ยครับ บรรยากาศภายในนั้นเต็มไปด้วยร้านค้า ร้านกาแฟ ร้านเบเกอรี่ ร้านขายของที่ระลึก มุมจัดแสดงผลงานทางศิลปะ และภาพจิตรกรรมฝาผนังแบบกราฟฟิตี้ รวมถึงมุมถ่ายรูปเช็คอินสวยๆ ไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนอีกมากมายเลยล่ะครับ
โมนาลิเซ่หรือเปล่าเนี่ย เขาบอกว่าอะไรเนี่ย
เขาบอกว่าเค้กของร้านนี้วันนี้ต้องกินแน่ๆ
วันนี้ต้องกินเค้กร้านนี้แน่ๆว่างั้น โอ้โห ไม่ธรรมดา อันนี้ก็คือบริเวณเบชังนะครับ ที่บอกนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเช็คอินที่โรงแรมกันก่อนนะครับผม
ในส่วนของที่พักครับ ในทริปนี้นั้นเราเลือกเป็นที่นี่เลยครับ โรงแรมนานาชาติเอเชียมครับ จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะครับ สาขาที่เราเลือกนั้นจะเป็นสาขาที่อยู่บริเวณถนนคนเดินกวนยิงเฉียวนะครับ ตัวอาคารนั้นดูดีมากครับ เป็นตึกที่สร้างใหม่นะครับ สะอาดนะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับ และที่สำคัญนั้นการเดินทางมาที่นี่นั้นก็สะดวกสบายมากนะครับ ตัวโรงแรมนั้นอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟฟ้า สถานีหัวชินเจียด้วยนะครับ
เช็คอินอยู่ชั้น 15 นะครับตอนนี้นะฮะ แต่ห้องพักเราจริงๆอยู่ชั้น 40 นะครับ เดี๋ยวขึ้นไป
แล้วเราก็จะนั่งดื่มชากันตรงนี้ตอนเช้านะครับ เช็คอินเข้าที่พักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ได้เวลาออกไปตะลุยเมืองฉงชิ่งกันต่อแล้วนะครับ เราอยู่ที่อาคารสมาคมหูกว่างหุ้ยกวานนะครับ ว่ากันว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวในระดับ 4A นะครับ แล้วก็กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ ในหมู่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนเมืองฉงชิ่งแห่งนี้นะครับ ภายในจะสวยงามขนาดไหน เข้าไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้วนะครับ เรียกว่าอะไรครับตรงนี้
ค่ะ 湖广会馆สร้างตั้งแต่1759ค่ะ
ก็สร้างตั้งแต่สมัยเฉียนหลงฮ่องเต้นะครับ
ค่ะราชวงศ์ชิง
ราชวงศ์ชิงนะครับ
ตั้ง
ในอดีตครับกลุ่มอาคารโบราณสีเหลืองแห่งนี้นั้นถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็น community สำหรับคนต่างถิ่นที่ย้ายเข้ามาทำงานที่เมืองฉงชิ่งนะครับ ปัจจุบันนั้นได้แปลสภาพเป็นสถานที่ที่ใช้จัดแสดงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของเมืองฉงชิ่งนะครับ ภายในนั้นประกอบไปด้วยห้องโถงนะครับ ห้องประชุม ห้องจัดเลี้ยงนะครับสำหรับต้อนรับบุคคลสำคัญ ไปจนถึงเวทีแสดงโอเปร่าเลยทีเดียวครับ
ห้องนี้ของจริงเลยนะ ตอนนี้เราเดินขึ้นมาบนสะพานนะครับ เพื่อที่จะดูวิวที่เห็นจากด้านบนนะครับ มีลิฟต์ให้ขึ้นมานะครับ ก็สวยงามครับ ตรงนี้จะเห็นรถกระเช้าด้วยนะฮะ มุมนี้นะฮะ ได้หลายมุมเลยขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ
质感了一套。
เจอกันตอนบ่ายครับ เมื่อกี้ไปนอนมาแล้ว เดี๋ยวจะออกไปเดินเล่นครับ แล้วก็เดี๋ยวหาอะไรกินด้วยนะฮะตอนเย็น วันนี้เดี๋ยวกินหม้อไฟด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปหาร้านหม้อไฟกินด้วยวันนี้ ได้อะไรมากินเนี่ย
红糖糍粑，红糖糍粑。
ทำหน้าโอเวอร์ดิ
อร่อยมาก
โอ้โห
<laughs> เวอร์เกินไหม
น่าเชื่อถือ
กินด้วย
อืมอร่อยอยู่
กินด้วยกัน
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยหวานหวาน
คือของกินมันเยอะมากครับในนี้ ของกินมีเพียบแล้วทีนี้ สิ่งที่ไม่มีก็คือไม่มีปัญญากินนะฮะ โอ้ เยอะเหลือเกิน เจอร้านหม้อไฟแล้วนะฮะ ร้านนี้ดีนะฮะ มีแอร์ด้วยนะครับ
好的。
เลยครับช่วยกันเอาลงเลย
อันนี้เป็นหม้อไฟหมาล่านะครับ ฝั่งนี้เป็นหมาล่า ฝั่งนั้นเป็นซุปน้ำใส มาฉงชิ่งอ่ะต้องมากินหม้อไฟหมาล่านะครับ
อันนี้คือมาถึงแล้วนะได้กินหม้อไฟแล้ว
อัน ใช่ใช่ค่ะ
เราสั่งแบบ play safe นิดนึงนะฮะ ครึ่งหนึ่งเผ็ด ครึ่งหนึ่งไม่เผ็ดนะฮะ soft ๆดูก่อนนะ เหมือนแจ่วฮ้อนแถวบ้านเราไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะ
อร่อยกว่าที่ไทย
สุดยอดว่ะ
อร่อยกว่าที่ไทยต้องมา
ยอด อร่อยมากอร่อยมาก ครับป่ะ好吃吗？好吃好吃。干杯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 ！耶耶！อรุณสวัสดิ์เช้านี้ที่ฉงชิ่งครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูรถไฟทะลุตึกนะครับ ไปกันเลยครับ
รถไฟทะลุตึกครับเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับคนที่มาเยือนเมืองฉงชิ่งแห่งนี้นะครับซึ่งจุดที่มีรถไฟวิ่งทะลุตึกนั้นจะอยู่ที่สถานีลิซือป้านะครับซึ่งจากที่พักของเรานั้นเดินทางไปไม่ไกลนะครับเดินข้ามถนนมาขึ้นรถไฟฟ้า2สถานีเท่านั้นครับก็จะถึงสถานีลิซือป้านะครับหน้าตาจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยครับ
โอเค และที่อยู่ด้านหลังของพวกเราตอนนี้คือสถานีรถไฟ
李子坝。
หลีซือป้านะครับ สถานีรถไฟทะลุตึกนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ เห็นรีวิวมาเต็มเลยนะครับ เราก็อยากจะมาดูบ้างนะครับ ไปดูกันเลย
สถานีรถไฟแห่งนี้ครับเปิดให้บริการตั้งแต่พ.ศ. 2547 เป็นต้นมานะครับตัวอาคารครับมีความสูงทั้งหมด 19 ชั้นนะครับตัวสถานีนั้นตั้งอยู่ภายในชั้นที่ 6 ถึงชั้นที่ 8 ของตัวอาคารนะครับโดยตัวสถานีและก็อาคารที่พักอาศัยเป็นโครงสร้างที่ถูกสร้างขึ้นมาทั้งหมดพร้อมกันตั้งแต่แรกและมีการติดตั้งอุปกรณ์ลดเสียงชนิดพิเศษเพื่อไม่ให้รบกวนผู้ที่อยู่อาศัยภายในอาคารดังกล่าวด้วยนะครับจัดได้ว่าเป็นสถานีที่มีความสวยงามและก็มีการออกแบบที่ทันสมัยนะฮะนั่นจึงกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้สถานีรถไฟแห่งนี้นั้นกลายเป็นจุดแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนเมืองฉงชิ่งแห่งนี้นั้นไม่ควรที่จะพลาดเลยนะครับ
และที่เห็นอยู่ด้านหลังของพวกเราตอนนี้นะครับ เรียกว่าอะไรนะครับ
人民大礼堂，
เหวินหมิง
人民大礼堂。
เหรินหมิงต้าหลี่ถังครับเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเมืองฉงชิ่งนะครับสร้างขึ้นตั้งแต่ในสมัยยุคคอมมิวนิสต์นะครับเป็นอาคารขนาดใหญ่นะครับทรงชิโนโซเวียตนะครับในอดีตสถานที่แห่งนี้นั้นเคยใช้เป็นที่ประชุมผู้แทนราษฎรและก็เคยเป็นโรงละครสำหรับประชาชนมาก่อนนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่น่ามาเยือนสักครั้งนะครับ ที่มาฉงชิ่งนะครับ ก็สวยเลยนะครับ
สวยมาก
ใกล้ๆกันครับฝั่งตรงข้ามของเหรินหมิงต้าหลี่ถังนะครับจะเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์สามผาแห่งเมืองฉงชิ่งนะครับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นั้นเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติในระดับ First Class เลยนะฮะภายในนั้นได้รวบรวมโบราณวัตถุนับหมื่นชิ้นนะครับรวมถึงมีจัดแสดงนิทรรศการบอกเล่าประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับเมืองฉงชิ่งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันให้เราได้รับชมกันด้วยนะครับ
อันนี้เป็นหินที่อยู่ใต้แม่น้ำฉางเจียงนะครับ จมอยู่ใต้น้ำนะครับ หลังจากที่สร้างเขื่อน ก็น้ำลดถึงจะเจอนะครับ พวกนี้ เราอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์ ของเมืองฉงชิ่งนะครับ ภายในนี้เก็บวัตถุนะครับ ของโบราณเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งทั้งหมดล้วนแต่เป็นของจริงหมดเลยนะครับ ตรงที่เราอยู่ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ
重庆之源，重庆之源。
จุดนี้คือจุดที่เรียกว่าเป็นจุดยอดฮิตนะครับ ที่เป็นกระแสไวรัลนะครับ คนที่มาฉงชิ่งก็นิยมมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ มันจะเห็นตึกอะไรนะ ตรงนั้นเนี่ย
来福士。
ตึกไลฟูชื่อนะครับมันจะเป็นมีวงกลมมันนึงอ่ะแล้วก็ถ่ายทะลุไปก็สวยดี
ใช่ ใช่เขาบอกว่าเหมือนแหวน
เหมือนแหวนใช่ไหมครับบางคนก็บอกว่าเหมือนโดนัท
เอาเหรอ
คล้ายๆโดนัทเดี๋ยวไปดูว่าเราถ่ายออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะโอเคถอยเดินหน้านิดนึงเดินหน้านิดนึงโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เยี่ยม
ตอนนี้เราอยู่บริเวณใกล้ๆกับหงหยาต้งนะครับ พอดีเดินผ่านมาแล้วเจอตรงนี้ฮะเรียกว่าอะไรนะครับ
美术馆。
เมชื่อก่อนนะครับ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองฉงชิ่งครับที่เห็นอยู่ด้านหลังของพวกเราตอนนี้คือตึกกองตะเกียบยักษ์ในตำนานนั่นเองนะครับหรือชื่อในทางการของเขาก็คือตึกฉงชิ่งกัวไทอาร์ตเซ็นเตอร์นั่นเองนะฮะจุดนี้จะตั้งอยู่ไม่ไกลจากบริเวณของหงหยาต้งนะครับเพื่อนๆที่จะเดินทางไปที่หงหยาต้งอย่าลืมแวะลงมาถ่ายรูปตรงนี้นะฮะรับรองว่าได้รูปสวยๆกลับบ้านแน่นอนครับ
เป็น art gallery นะฮะก็เลยแวะถ่ายรูปซะหน่อยนะฮะพอดีไฟยังไม่ติดแต่ว่า
ค่ะ ไฟเพิ่งติดตอนนี้นะ
เพิ่งมาติดตอนนี้ก็เลยวิ่งกลับลงมาอีกทีหนึ่งนะฮะก็สวยงามครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหามุมถ่ายรูปนะครับ ที่บริเวณมุมถ่ายรูปของหงหยาต้งนะครับ ตอนนี้เดินอยู่บนสะพานนะครับ หลบ คนแน่นนะฮะข้างล่าง มาข้างบนดีกว่า และข้างหลังของพวกเราตอนนี้คือหงหยาต้งครับนู่นวู้
มาที่เมืองฉงชิ่งไม่มาที่นี่ก็คงจะไม่ได้นะครับนี่คือหงหยาต้งครับเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำแล้วก็บริเวณหน้าผานะครับมีความโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบจีนโบราณนะครับมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 2,300 ปีครับเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คของเมืองฉงชิ่งนะครับที่คอยดึงดูดให้นักท่องเที่ยวและก็ช่างภาพจากทั่วทุกมุมโลกให้มาสัมผัสกับความสวยงามของที่นี่นะครับและโดยเฉพาะในยามค่ำคืนนะครับก็จะมีการเปิดไฟประดับทั่วทั้งเรือนไม้โบราณด้วยนะครับบอกได้เลยนะครับว่ามันช่างสวยงามซะเหลือเกินนะฮะ
ทุกคนมาต้องมาถ่ายตรงนี้นะฮะบริเวณหงหยาต้งนะครับ จุดบนสะพานนะครับผม ที่เห็นกระจุกกระจุกอยู่นั่นคนนะครับเดี๋ยวเราก็จะลงไปตรงนั้นเหมือนกัน
ที่ฝั่งตรงข้ามหงหยาต้งครับบริเวณริมฝั่งแม่น้ำตรงใต้สะพานนะครับจะมีจุดถ่ายรูปที่เป็นจุดไฮไลท์เด็ดอีกแห่งหนึ่งนะฮะว่ากันว่าเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในยามค่ำคืนของเมืองฉงชิ่งเลยนะครับว่าแล้วก็รีบไปกันดีกว่านะครับเพราะได้ยินมาว่าไฟบนสะพานนั้นจะเปิดถึงเวลา 3 ทุ่มครึ่งเท่านั้นเองนะครับ
มีทางลงนะครับแน่นอนครับเราจะไม่ลงตรงนี้มันชันนะฮะเราจะไปทางนี้ครับทางที่มีบันไดนะครับ เป็นไงเล่าดิเป็นไง
ปวดขามากตอนนี้ค่ะภูกระดึงสาขา3อีกแล้วตอนนี้
เมื่อเช้าสาขาอะไร
เมื่อเช้าสาขา2
นี่ทางเดิน บริเวณใต้สะพานนะครับเงยหน้านั้นก็นั่นเลยครับสะพานอยู่บนนี้นะฮะ ตอนนี้ลงมาอยู่จุดถ่ายรูปแล้วนะฮะด้านล่างนะครับตรงบริเวณใต้สะพานนะครับก็จะพบกับคู่รักจำนวนมากนะครับมาถ่ายรูปตรงนี้นะฮะตรงนี้มีช่างภาพคอยให้บริการเยอะแยะก็มีหลายเจ้าครับถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจก็ให้ช่างถ่ายดีกว่านะฮะสวยแน่นอนนะครับ อยู่ที่เจียฟางเปนะครับ
ค่ะ解放碑。
เจียฟางเปนะครับตอนนี้รอถ่ายรูปอยู่นะครับไม่ใช่อะไรนะฮะ
เจียฟางเป่ยครับย่านธุรกิจและศูนย์การค้าใจกลางเมืองฉงชิ่งครับตรงจุดนี้นั้นจะประกอบไปด้วยห้างสรรพสินค้าร้านอาหารและก็ช็อปสินค้าแบรนด์เนมรวมถึงสถานบันเทิงต่างๆแบบครบวงจรเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นจุดสวรรค์ของนักช็อปเลยทีเดียวเลยนะครับตรงจุดนี้นะครับ
เดี๋ยวยืน action รอไปก่อนป้ายมันยังไม่ใช่ตอนนี้ยังเป็นโฆษณาอยู่นมเปรี้ยวอะไรไม่รู้นะ โอ้ยโฆษณาอะไรเนี่ย คลินิกเสริมความงามอยู่แป๊บนึง รอก่อนนะสาวๆ เอ้ามายังไม่ใช่อีก
โดยใจกลางของย่านนี้ครับจะมีอนุสาวรีย์ตั้งอยู่นะครับเรียกว่าอนุสาวรีย์ปลดแอกประชาชนนะครับสร้างขึ้นในปีค.ศ. 1945 นะครับเพื่อรำลึกถึงชัยชนะในสงครามต่อต้านญี่ปุ่นนะครับ
ป้ายมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่
ตอนนี้มันเป็นป้ายโฆษณาอยู่ น่าจะโรงพยาบาลอะไรสักอย่าง
<laughs>
และที่อยู่ด้านหน้าของเราตอนนี้นะครับคือหลัวฮั่นซือนะครับก็อารมณ์เป็นวัดนะครับเคยเป็นสถานที่ที่ใช้ถ่ายทำภาพยนตร์หลายเรื่องนะครับ
หลัวฮั่นซื่อครับหรือว่าวัดหลัวฮั่นนะครับเป็นวัดเก่าแก่นะครับสร้างขึ้นเมื่อประมาณ 1,000 กว่าปีที่แล้วนะครับภายในนั้นมีพระพุทธรูปอยู่ที่นี่หลายร้อยองค์เลยทีเดียวนะครับเป็นวัดที่มีความสวยงามมากที่สุดวัดหนึ่งในเมืองฉงชิ่งเลยนะครับใครที่ชื่นชอบสถาปัตยกรรมแบบจีนโบราณนั้นมาที่วัดนี้นั้นรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านในนะครับพอดีมาตอนเช้าคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับมุมถ่ายรูปเยอะเลยนะฮะถ่ายรูปมันมาก
อ๋อได้ยินมาด้วยนะครับว่าวัดนี้เป็นวัดของคนโสดนะครับคนโสดสามารถมาขอเนื้อคู่กันได้ที่นี่นะครับแอบกระซิบเลยนะครับว่าวัดนี้ศักดิ์สิทธิ์มากครับ
นู่นว่าทางนู้นว่าทางนู้น
พ่อช่วย
อ่ะเสียบตรงนี้นะ เสียบชึบโอเค ข้างในคือแบบ feel ดีมากบรรยากาศนะครับใครที่ชอบแบบสายทำบุญนะฮะตรงนี้มีขอเนื้อคู่ได้ด้วยนะฮะลองมาดูนะฮะ ชันเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหนู่นเลยนะ ออกกำลังกายมาใครเตรียมร่างกายมาได้ใช้ละวันนี้ มีอีกมีอีกอย่าเพิ่งเหนื่อยมีอีก มีอีก อดีมหอบแล้วอดีมหอบแล้ว
โอ้ย ตาย
อดีมเป็นไงบ้างอดีม
เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยมาก cardio ไปหมดแล้วค่ะ
อันนี้ได้ยินแค่ว่าน่าจะแค่ warm up
Warm up เหรอภูกระดึงสาขา2เลยนะคะเนี่ย
นั่นแหละ
โอ้ย
นะครับ อ๋อเริ่มเห็นวิวแล้วฝั่งนู้น ไหนเล่าอาการสิสมาชิกเป็นไงบ้าง4 คน 5 คนเรา
ก็วิว
ยังครบอยู่
ค่ะออกกำลังกายตั้งแต่เช้าเลยเนาะ
ดีแล้วมาตอนเช้า
ต้องกินเยอะๆ
กินเยอะๆออกกำลังกายเยอะๆ เย้ ถึงแล้ว ยอดภูเรือแปว ภูกระดึงแปวตรงนู้นว่ะสวยว่ะ
南天门
นี่คือเหล่าจุนต้งครับ เป็นวัดของลัทธิเต๋านะครับ ว่ากันว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์และก็สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองฉงชิ่งนะครับ โดยวัดจะหันหน้าเข้าตัวเมืองนะครับทำให้เราสามารถมองเห็นวิวบนสะพานแขวนและแม่น้ำแยงซีจากจุดชมวิวด้านบนนะครับ เป็นวิวที่เรียกได้ว่าอลังการสุดๆเลยนะครับ โดยวัดนี้ครับมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 1,300 ปีครับ ว่ากันว่าสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ฮั่นนะครับ ตั้งแต่ยุคสมัยสามก๊กมาแล้วนะฮะ เดิมเคยเป็นวัดของศาสนาพุทธมาก่อนนะครับ ต่อมาภายหลังในช่วงปลายราชวงศ์หมิง ได้มีนักบวชลัทธิเต๋าขึ้นมาอยู่บนเขาแห่งนี้เป็นจำนวนมากนะครับ นั่นจึงทำให้วัดแห่งนี้กลายเป็นวัดลัทธิเต๋าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
เจอร้านกาแฟนะครับ เฮ้ย เปิดเพลงไทยด้วยวะเนี่ย
เออนั่นแหละ นนทนนท์ดังเวอร์
เรามาเจอร้านกาแฟนะครับ ตรงนี้บรรยากาศดีมาก นะฮะ อยู่ริมน้ำชิวๆนะฮะ ฝั่งซ้ายเป็นสะพาน ฝั่งขวาก็ สะพานหมดนะครับ น้องดีมสั่งอะไรเนี่ย
น้ำส้มคั้นค่ะ
โอ้ยกินน้ำนางเอก
ใช่เป็นนางเอกไง
แต่เป็นนางร้าย
<laughs> แรงมาก
越南铁嘛，爸爸。ดูสิเหมือนที่ประเทศไทยไหมรสชาติ แต่กลิ่นหอมใช้ได้ และที่อยู่ด้านหลังของผมตอนนี้ครับเป็นร้านหัวกัวหม้อไฟนะครับเป็นร้านที่มีเพื่อนแนะนำมานะครับเป็นคนฉงชิ่งนี่แหละนะฮะคนจีนแนะนำมานะฮะเดี๋ยวไปดูนะฮะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะเขาบอกว่าที่นี่รสชาติแบบดั้งเดิมแบบสุดๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปลองดูนะครับว่าจะกินไหวหรือเปล่านะฮะจะเผ็ดมากหรือเปล่าอันนี้เป็นที่ยืนยันนะครับว่าเป็นร้านหัวกัวหม่าล่าหม้อไฟที่อยู่ลึกที่สุดในเมืองฉงชิ่งนะครับเขาบอกว่าไงนะเราซื้อเล่าให้ฟังหน่อย
เขาบอกว่ายินดีนะครับที่หาเจอหลานหัวกัวที่ลึกที่สุด
ครับ ที่อยู่ลึกที่สุด
ในฉงชิ่งนะครับ
อ๋อบอกว่ายินดีด้วยที่คุณมาถูกใช่ไหม
ใช่
อะไรประมาณนั้น เออมันก็ในหลืบจริงเนี่ย ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านชื่อว่า宣杰火锅
ร้านลับอีกแล้วนะครับ
金针菇
还有吗？
เขาเขียนว่าอันเนี้ยฟรี
ฟรีอันนี้น้ำจิ้มเหรอ
ซอสน้ำจิ้มวิธีทำเขาบอกว่าใส่ต้นหอมอันนี้คือกระเทียม
ซอสวิธีทำ อือฮึ
แล้วผักชีแล้วอันนี้คือ
ชี
น้ำมันหอม
น้ำมันหอม
อันเนี้ยวิธีคุณฉงชิ่งกิน คือแค่ กระเทียมกับน้ำมันหอมแค่นี้
โอ้ ล็อกมาก
ใช่ค่ะมา
อร่อยแล้ว
ทำดูหน่อย
就这样放吗？เหมือนเดิมมีฝั่งหนึ่งเผ็ดเผ็ดมากนั่นแหละกับเผ็ดน้อยนะครับเมื่อกี้พ่อแกบอกว่าเอาฝั่งที่เผ็ดมากไม่ใช่ มีการเติมน้ำซุปลงไปนะฮะ
牛肉毛肚、
鸭肠、
鸭肠、
黄牛肉。
黄牛肉。
นี่เนื้อฉงชิ่งใช่ไหมครับ
14 15กินได้เร
เขาบอก 15วิใช่ไหมจุ่ม15วิแล้วก็
็ว
ลุยเลยใช่ไหม
ใช่ใครพอก่อนนะ
นี่ ผักแน่นๆผักแน่นๆ ผักแน่นๆชุบเลยครับ15วิครับนับไปเลย
2 5 9 10
เราจะ ไม่ไปหม้อนั้นเราไปหม้อ ไม่ไหว ลองดูแล้ว
ไปบีจังเลย
我们在体育馆旁边吃的一家。
ใช่
ชาลิ้นแล้วตอนนี้ เฮ้ยลืมนับ
อะไรนะ
ลืมนับลืมนับ15วิใช่ไหม
เลยอีก10 วิ 1
10 1 2
2 3
3
4 5 6 7 8 9 10
4 5 6 7 8 9 10กินได้แล้วครับ
โอ้แดงแดง
นี่不用给我，你不用给我啊，爸爸。
แดงยังแดงอยู่อย่าเพิ่งใจเย็นไม่ใช่ก้อยดิบนะเนี่ย
อือฮึ
ใจเย็นนะอันนี้น่าจะได้ละ โอเคอันนี้กล้ากินอยู่ โอเค จิ้มก็ได้หรือไม่จิ้มก็ได้นะ
หยด
หยดตึงๆเลย
ยังไงบ้าง ใช้ได้ปะ
อร่อยกินให้ดูหน่อยครับ
ได้ค่ะ
โอ้ย
2 3
那个肚子吃了吗？
อร่อย
肚子好吃吗？
กินเป็นไหม
他喜欢吃，我们那有。
อร่อยค่ะ
คือมันเผ็ดสะใจกว่าเมื่อคืน กินไปกินมากลางร่ม นี่มันกินมิติใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
มาเฮ้ยเมื่อกี้มันไม่มีแดดนะมันมายังไงเนี่ย มาจากไหนน้องดิมแก่นขอนแก่นแน่
ขอนแก่นเท่านั้นถึงจะทำได้
สาวขอนแก่นนะครับถึงจะทำอย่างนี้ได้นะครับ
ห้ามลอกเลียนแบบ
<laughs> กัมเปครับกัมเป ซานออที่เย้ อันนั้นเป็นเนื้อใช่ไหม เรียบร้อยครับร้านหม่าล่าที่อยู่ลึกที่สุดในฉงชิ่งนะฮะ เรียบร้อยเผ็ดสะใจวัยรุ่น